สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้จะมาคุยจัดเต็มถึงควันหลงศึกฟุตบอล AFC Champions League ครับ ในเกมที่ บีจี เอาชนะคายา FC 1-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญนะครับทำให้ตอนนี้ บีจี มีคะแนนเพิ่มในการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มเพิ่มเป็น 12 คะแนน โอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายค่อนข้างสูงมากๆในตอนนี้นะครับแต่ไปพูดถึงเกมที่ บีจี เอาชนะคายากันก่อน ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย บีจี เขารู้อยู่แล้วว่าสำคัญอย่างมาก เขาจัดนักเตะชุดเต็มที่ลงสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ ตุนเยส ดิโอโก้ ธีรศิลป์ สารัต ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ฉัตรชัยบุตรพรหมคือไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ใส่เต็มที่ แต่เกมนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับ บีจี มากๆ เพราะคาย่าวันนี้เกมรับพวกเขาเล่นดีกว่าหลายเกมที่ผ่านมาแล้วก็สู้อย่างเต็มที่เพื่อหวังคว้าแต้มและคาย่าก็สู้ได้ดีมากๆนะครับ คือฟุตบอล AFC Champions League อ่ะไม่มีเกมไหนที่ง่ายหรอกนะครับ ไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือทีมเล็ก เพราะว่าทุกทีมที่มาแข่งขันรายการนี้เนี่ย การได้แต้ม การยิงประตูได้ หรือการไม่แพ้กับทีมใหญ่ๆเนี่ย มันเป็นกำลังใจชั้นดีนะครับ คือทุกแต้มทุกการแข่งขันมันสำคัญหมด ไม่แปลกใจที่คาย่าเขาจะสู้อย่างเต็มที่ เพราะเขาก็อยากได้แต้มแรกอยากยิงประตูคู่ต่อสู้ให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อมันจะเป็นประสบการณ์และเป็นกำลังใจชั้นดีในการพัฒนาทีมต่อไป จึงเห็นคาย่าเนี่ยสู้เต็มที่ถึงแม้พวกเขาจะตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เกมนี้ บีจี ก็ต้องชื่นชมว่าพวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความพยายาม แล้วก็ทำได้ดีพยายามเปิดเกมลุกในทุกทางนะครับ แล้วก็สถิติหลังเกมก็บอกชัดว่า บีจี เนี่ยเหนือกว่านะครับ โอกาสยิงตั้ง 30 ครั้ง ครองบอลเนี่ย 72.7% เหนือกว่าหมด แต่ปัญหาของ บีจี ในเกมนี้คือจังหวะจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายที่ค่อนข้างตื้อ และยิงตรงกรอบได้เพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับ เป็นปัญหาที่ต้องไปแก้แบบจริงจังเลย พื้นที่สุดท้าย บีจี เกมนี้ไม่ดีนะครับ ทั้งจังหวะยิง จังหวะมงต่างๆเนี่ยมันได้แค่เสียวอย่างเดียว แต่มันไม่เป็นประตูนะครับ ก่อนที่พี่ตังสารัชอยู่เย็นเนี่ยจะมายิงประตูชัยได้ในช่วงท้ายเกม เป็นประตูที่ปลดล็อกเห็นได้ชัดนักเตะ บีจี หรือโค้ชอย่างวิทมาเนี่ยสะใจมากๆกับประตูนี้นะครับ ส่วนจังหวะที่ศิโรจน์ฉัตรทองไปกอดไปอุ้มพี่ตังเนี่ยดูแล้วน่ารัก แต่ดูแล้วพี่ตังก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะครับโห แบบอุ้มแบบชูเต็มที่เลย ก็ บีจี เก็บ 3 แต้มสำคัญได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไง ACL ไม่มีนัดไหนที่ง่ายนะครับ ส่วนประตูที่พี่ตังสารัชทำได้นี่ต้องชื่นชมเขานะที่วิ่งเข้ามาใส่โดยไม่กลัวเจ็บเลย แล้วก็ยิงได้ดีอย่างมากนะครับ เป็นประตูชัย แล้วก็ฟอร์มของพี่ตังในเกมนี้มาตรฐานของเขาโอเคอยู่แล้วนะครับ สถิติหลังเกมก็บ่งบอกชัดเจนนะครับพี่ตังในเกมนี้ยิง 1 ประตูจ่ายบอล 63 ครั้งมากที่สุดอันดับ 3 ของทีมจ่ายบอลแม่นยำ 76% จ่ายบอลแม่นยำแดนคู่แข่ง 64% ดวลตัวต่อตัวชนะ 5 ครั้งมากที่สุดอันดับ 2 ของทีมดวลกลางอากาศชนะ 2 ครั้งสร้างโอกาส 4 ครั้งมากที่สุดในทีมแล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุก 2 ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทีมนะครับคือนักเตะสไตล์แบบพี่ตังสารัชเขาก็เหมือนจอร์จินโญ่ทีมชาติอิตาลีของเชลซีนะครับตำแหน่งในแบบนี้เนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึงเล่นดีคือเสมอตัวแต่ถ้าเล่นแย่โดนค่อนข้างหนักจริงๆและซึ่งสไตล์การเล่นเอาจริงๆนะครับพี่ตังรวมถึงจอร์จินโญ่เนี่ย เขามีส่วนสำคัญสำหรับฟอร์มการเล่นของทีมมากถ้าวันไหนแดนกลางขับเคลื่อนได้ดีอ่ะวันนั้นทุกทีมจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีหมดแต่พี่ตังเขาก็มาตรฐานดีเหมือนกันนะครับในฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้ก็สามารถเล่นได้แบบค่อนข้างเก่าเพราะประสบการณ์ในบอลเอเชียของเขาค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าโอเคแต่ก็อาจจะมีหลายอย่างที่ต้องปรับนิดนึงจังหวะความชัวร์ต่างๆแต่โดยรวมแล้วมาตรฐานของเขาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่ตังสารัชอยู่เย็นหลังจบเกมพี่ตังนะครับเขากล่าวถึง3คะแนนในนัดเจอคาย่าเขาบอกว่ารู้สึกดีใจที่ช่วยทีมเก็บ3คะแนนได้ ทีมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคาย่ามาตั้งรับและมีวินัยในเกมรับค่อนข้างสูงทีมก็พยายามเปิดเกมบุกสร้างโอกาสเข้าไปทำประตูแต่จบครึ่งแรกก็ยังไม่ได้จนไม่ได้จังหวะลูกที่ตั้งเตะที่บอลฉลับมาและเขาก็ยิงเข้าไปทุกคนทำงานอย่างหนักพยายามที่จะคว้าชัยชนะให้ได้ยังไงก็ต้องยกเครดิตให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนอกจากนี้พี่ตังสารัชนะครับยังพูดถึงโอกาสที่ บีจี จะสร้างประวัติศาสตร์ไปเล่นรอบน็อกเอาท์ของศึกฟุตบอล AFC Champions League พี่ตังเขาบอกว่าก็ดีใจกับ 12 คะแนนโอกาสเข้ารอบต่อไปก็ค่อนข้างสูงมันก็เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มเนี่ยทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อผลงานที่ดีในการแข่งขันครั้งนี้ 12 แต้มถือเป็นรางวัลสำหรับทุกคนเชื่อว่าการทำงานหนักของทีมประสบความสำเร็จเกมกับอุลซานเนี่ยจะเป็นเกมที่หนักพอสมควรเพราะทีมแพ้เขามาในนัดแรกก็เชื่อว่าโค้ชมีวิธีการเล่นกับเขาอยู่แล้วหลังจากนี้คือพักร่างกายแล้วมาดูกันว่าณสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าทีมจะมีผลงานที่ดีนะครับอันนี้เป็นคำพูดของพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะก็เป็นขวัญใจแฟนบอล บีจี ไปเต็มที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ตังสารัชอยู่เย็นฟอร์มการเล่นของเขาก็มาตรฐานดีเหมือนเดิมนะ3 แต้มนัดเจอคาย่าพูดตามตรงนะครับ บีจี ก็ยังมีหลายอย่างต้องปรับแต่การมาฟุตบอล AFC Champions League ครั้งแรกนะตอนนี้เก็บได้ 12 แต้มถือว่าน่าพอใจมากๆถึงแม้ บีจี จะอยู่ในสายที่ไม่แข็งมากแต่ถ้าพวกเขาประมาทหรือเตรียมทีมไม่ดีเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ไปต่อได้นะครับแต่ต้องยอมรับพวกเขาไม่ประมาทและมีการเตรียมทีมที่ดีก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับตอนนี้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของฟุตบอล AFC Champions League ของ บีจี เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมมีเงื่อนไขมาฝากกันถ้า บีจี จะเข้ารอบต่อไปต้องทำยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับ บีจี เนี่ยตารางคะแนนแบบเรียลไทม์อันดับ 2 ที่ดีที่สุดจากทั้งหมด 5 กลุ่มเนี่ย บีจี อยู่อันดับ 1 เลยนะครับมี 12 แต้มจาก 5 นัด อันดับ 2 เนี่ยเป็นโปฮังสติลเลอร์ อันนี้กลุ่มของราชบุรี แต่โปฮังเตะจบไปแล้ว 6 นัดมีอยู่ 11 แต้ม แล้วก็อันดับ 3 เป็นคิดฉีนะครับ ทีมจากฮ่องกง ทีมนี้อยู่กลุ่มเดียวกับการท่าเรือมี 10 แต้มจาก 5 นัด ยังเหลือโปรแกรมนัดสุดท้ายจะเจอกับเซเรโซโอซาก้านะสำหรับคิดฉี ส่วนแดกู FC เนี่ยมี 9 แต้มจาก 5 นัด แต่แดกูเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูง คือเขาแพ้ฟอนตาเล่ 2 นัด แต่ไปเจอทีมอื่นๆเนี่ยแดกูยิงคู่ต่อสู้กระจุยเลยนะครับ และนัดสุดท้ายเนี่ยเจองานที่ไม่หนักมาก แล้วก็อันดับ 5 เป็นกัมบะโอซาก้ามี 9 แต้มจาก 5 นัด กัมบะนัดสุดท้ายเจอชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ต้องชนะสถานเดียวถึงจะเข้ารอบ เพราะฉะนั้นถ้าดูตารางคะแนนแบบเรียลไทม์เนี่ยโอกาสที่ บีจี จะเข้ารอบเนี่ยสูงจริงๆนะครับ ขอแค่นัดสุดท้ายเจออุนซานฮุนไดมี 1 แต้มจะติดเป็น 1 ใน 3 ทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุดจาก 5 กลุ่มทันทีเลยนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างคือหากนัดสุดท้าย บีจี อยากจะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยชนะอุนซานฮุนไดด้วยสกอร์ 3-0 ก็จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มได้เลย แต่ผมมองว่าอันเนี้ยมันยากมากที่จะไปยิงอุนซาน 3-0 ถึงแม้ว่าอุนซานจะเข้ารอบไปแล้ว แต่มาตรฐานเคลีกครับเขาไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้มายิงเขา 3-0 แบบง่ายๆแน่นอน และมาตรฐานฟุตบอลไทยลีกยังตามหลังเคลีกอีกเยอะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างยากนะครับ เอาเป็น choice แรกดีกว่า ได้ 1 แต้มยันเสมอได้เข้ารอบต่อไปเลยนะครับ แต่ถ้าหาก บีจี แพ้อุนซานในเกมนัดสุดท้ายนะครับ โอกาสเข้ารอบของพวกเขาก็ยังเยอะอยู่ ก็ลุ้นไม่ให้แดกูกับกัมบะชนะในเกมนัดสุดท้าย เพราะว่าทั้งแดกูกับกัมบะเนี่ยถ้าชนะจะมีคะแนนเท่ากับ บีจี เลย แต่ประตูได้เสียของทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างบวกเยอะนะครับ แดกูเนี่ยบวก 12 ลูก กัมบะบวก 9 ลูก ซึ่งเยอะกว่า บีจี พอสมควร แต่มันง่ายที่สุดเลยนะครับ บีจี เนี่ยลุ้นในวันนี้เนี่ยที่คิดฉีเจอกับเซเรโซโอซาก้า หากคิดฉีไม่สามารถที่จะ ชนะเซเรโซโอซาก้าได้ บีจี จะเข้ารอบต่อไปทันทีนะครับ ซึ่งโอกาสเข้ารอบอะ ผมว่า 99% แล้วตอนนี้สำหรับ บีจี นะครับ ทั้งพึ่งตัวเองก็ได้ ถ้ามี 1 แต้มนัดเจออุนซานเข้าเลย หรือ ถ้าเกิดกัมบะสะดุด บีจี ก็เข้า ผมว่าคิดฉีในวันนี้ที่จะเจอกับเซเรโซโอซาก้า ผมมองว่าโอกาสที่คิดฉีจะเก็บ 3 แต้มค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าเซเรโซโอซาก้านะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาประกาศในเพจอย่างเป็นทางการของเขาว่าเตรียมจัดชุดใหญ่ใส่คิดฉีสู้เพื่อ บีจี ซึ่งถ้าเซเรโซชนะคิชิปุ๊บ บีจี เข้ารอบต่อไปทันทีนะครับเพราะว่า บีจี กับเซเรโซโอซาก้าเนี่ยเขาเป็นทีมพันธมิตรกันจำได้ไหมครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไง บีจี ก็ได้เข้ารอบต่อไปค่อนข้าง 100% ก็รอติดตามนะครับแต่นัดสุดท้ายที่ บีจี จะเจอกับทางฝั่งของอุนซานเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะครับยังสามารถจัดนักเตะชุดใหญ่ได้เพื่อเป็นการวัดศักยภาพกับอุนซานอีกสักแมตช์ถ้าเสมอได้นี่ก็ถือว่า happy นะครับ ก็รอดูแล้วกันจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคมเวลา 3 ทุ่มนะครับที่สนามปทุมธานีสเตเดียมหรือว่าลีโอสเตเดียมแฟนบอลก็ไปร่วมส่งกำลังใจกันได้ก็เป็นตัวแทนจากไทยที่มีโอกาสเข้ารอบต่อไปค่อนข้างสูงก็ปรบมือนะครับเล่นเอเชียครั้งแรกแต่ทำได้ดีขนาดนี้ก็ต้องยกย่องพวกเขาเหมือนกันนะ12 แต้มที่เก็บได้ทุกนัดที่เขาลงแข่งขันไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่พวกเขาเตรียมทีมดีไม่ประมาทมันก็ส่งผลให้พวกเขาประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ บีจี ปทุมนะส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันที่แข่งขันจบไปก็เป็นอุนซานนะครับที่ชนะเวียดเทลสบายๆ 3-0 ทำให้อุนซานเนี่ยผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้เขาจะตกมาเป็นที่2แต่เขาก็สบายแล้วนะครับมีอยู่ตั้ง15 แต้มด้วยกันเขาเข้ารอบแน่นอนและเขาก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับอุนซานฮุนไดขณะที่เวียดเทลทีมจากวีลีกทีมนี้กันหน่อยต้องบอกว่ามาตรฐานฟุตบอลระดับสโมสรของเวียดนามเนี่ยที่มาแข่งขันในรายการฟุตบอล AFC Champions League ยังค่อนข้างห่างเยอะมากๆผลงานของพวกเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับทีมไทยลีกหรือทีมมาเลเซียเนี่ยผมมองว่า ทีมจากวีลีกเวียดนามยังเป็นรองเยอะพอสมควรนะครับทีมชาติเขาสู้ได้ดีนะในระดับเอเชียแต่สโมสรยังไม่ดีเท่าไหร่ทั้งวิธีการเล่นวิธีการทำทีมต่างๆนะครับแต่เอาจริงๆความล้มเหลวของ เวียดเทลในฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้เนี่ยที่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เนี่ยน่าจะทำให้พวกเขานะครับ กลับไปพัฒนาทีมรวมไปถึงทีมวีลีกทุกทีมเนี่ยก็เร่งพัฒนาแน่นอนเพราะเวียดนามในตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งทางด้านฟุตบอลในอาเซียนทุกด้านทั้งในระดับทีมชาติและสโมสรในทีมชาติเนี่ยเขาทำได้แล้วแต่ในระดับสโมสรเขายังตามหลังไทยลีกอีกเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นไทยลีกเราห้ามเดินถอยหลังและห้ามก้าวช้าๆเราต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อให้วีลีกไม่ให้มาแซงนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญอย่างมากเพราะ ทีมจากเวียดนามน่ะถึงแม้พวกเขาจะล้มเหลวแต่พวกเขากลับไปทีไรเนี่ยมักจะพัฒนาตัวเองได้ดีตลอดนะครับแต่คราวนี้ต้องบอกว่า บีจี ตัวแทนจากไทยเราเนี่ยทำให้พวกเขากลับไปมองตัวเองแบบเต็มที่เพราะชนะเวียดเทลได้ทั้ง2แมตช์ที่เจอกันกดเบาๆไป5เม็ดนะครับก็ยังต้องปรับปรุงต่อไปสำหรับ ทีมจากวีลีกเวียดนามกับมาตรฐานฟุตบอล AFC Champions League นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวในกลุ่มของ บีจี ก็รู้สึก happy มากๆนะครับผมตามดู บีจี ทุกแมตช์เขาเล่นได้ค่อนข้างโอเคทุ่มเทตลอดวิ่งแล้วก็ช่วยกันสุดท้ายนะครับผลจากการทำงานหนักของ บีจี ก็ส่งผลให้พวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีในฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้ก็ขอปรบมือให้กับ บีจี จริงๆครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องของโค้ชอากิระนิชิโนะกันหน่อยกับอนาคตการคุมทีมชาติไทยนะครับอย่างที่ทราบในตอนนี้โค้ชนิชิโนะยังไม่ได้กลับมาเมืองไทยนะเขากลับประเทศญี่ปุ่นไปทำภารกิจส่วนตัวและล่าสุดก็ได้ทำการร่วมวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกล่าสุดเนี่ยโค้ชนิชิโนะผมได้เห็นบทสัมภาษณ์ที่เขาสัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นเกี่ยวกับเป้าหมายในการคุมทีมชาติไทยแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับเพราะอย่างที่ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชนิชิโนะเหมือนจะมีปัญหาในการทำงานหลังจากพาทีมชาติไทยเนี่ยล้มเหลวในคัดบอลโลกแล้วก็โดนวิจารณ์อย่างหนักและอีกอย่างทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ออกมาเผยถึงเหตุผลต่างๆแล้วก็ยังไม่ได้สรุปผลงานกับนิชิโนะเลยเพราะยังไม่ได้กลับมาที่ประเทศไทยนะครับล่าสุดเนี่ยนิชิโนะเขาเผยถึงอนาคตตัวเองในการคุมทีมชาติไทยเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องการตัดสินใจของสมาคมฟุตบอลไทยแต่เขาไม่ได้ออกมาเฉยๆเขาได้แจ้งเหตุผลโดยตรงและเขาให้กลับจากดูไบและคิดว่าทุกคนก็รู้เรื่องนั้นดี นิชิโนะยังเผยถึงเป้าหมายต่อไปเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังมีเป้าหมายใหญ่ที่สุดของเขาคือฟุตบอลโลกครั้งถัดไปปี 2026 อยากจะพาทีมชาติไทยไปให้ได้มันเป็นเรื่องปกติที่จะมีข่าวลือด้านลบเพราะถูกคาดหวังแต่คิดว่ามันมีทั้งเรื่องแง่บวกและแง่ลบมาจากหลายๆที่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาได้เจอประสบการณ์ที่ตื่นเต้นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนและการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างแดนที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชนิชิโนะที่แปลออกมานะ ผมเชื่อว่านิชิโนะก็สัมภาษณ์ตามตรงนั้นแหละแต่เชื่อว่าโอกาสที่เขาจะได้คุมทีมชาติไทยต่อถ้าพูดนะตอนนี้เนี่ย มันยากมากๆนะครับทั้งเรื่องของค่าจ้างเรื่องของสัญญาที่กำลังจะหมดลงผมคิดว่าไม่น่าจะมีต่อกันแล้วอะ และอย่างตอนนี้คำพูดของนิชิโนะกับการทำงานของสมาคมถ้าคุณสังเกตเนี่ย มันย้อนแย้งกันมากๆนะครับ เอาง่ายๆเรื่องแรกนิชิโนะกับสมาคมกีฬาฟุตบอลตอนนี้เนี่ย คุยกันบ้างหรือยังนะครับ ที่ประชุมล่าสุดที่เผยถึงความล้มเหลวของทีมชาติไทยเนี่ยสมาคมเขาก็คุยกับโค้ชจุนโค้ชละแต่ไม่น่าจะได้คุยกับโค้ชนิชิโนะเพราะไม่เห็นในเนื้อข่าวที่สมาคมชี้แจงออกมาว่านิชิโนะได้มาร่วมพูดคุยเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ถ้าจะสรุปจะอะไรกันเนี่ยก็ไม่ต้องรอให้นิชิโนะกลับมาได้สรุปผลงานเบื้องต้นเนี่ยมันก็น่าจะสามารถวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับในช่วงประชุมสรุปผลงานต่างๆในเบื้องต้นแล้วค่อยคุยกลับมาอีกทีแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่ได้คุยกันน่ะ รวมไปถึงสมาคมปลดล่ามนิชิโนะเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่านิชิโนะก็รู้เรื่องนี้หรือยังนะครับอีกทั้งสมาคมแต่งตั้งโค้ชจุ่นมารักษาการแทนนิชิโนะเนี่ยสมาคมก็บอกเองว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ปรึกษากับนิชิโนะ และซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านิชิโนะเขารู้เรื่องนี้แล้วหรือยัง แล้วก็กว่าที่เขาจะได้กลับเมืองไทยและเริ่มทำงานเนี่ยคือเดือนสิงหาคมเลยนะครับกลับมาประมาณ20กรกฎาคมใช่ไหมกว่าจะกักตัวอะไรเสร็จเนี่ยก็เริ่มทำงานได้เดือนสิงหาคมซึ่งก็เสียเวลาเปล่าๆไปร่วม2เดือนอีก เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องคุยถึงความคาดหวังจะไปบอลโลกหรอกครับฟังแล้วมันทำให้แฟนบอลชาวไทยเซ็งเพราะคำพูดกับการทำงานเนี่ยมันสวนกันอย่างมากตอนนี้สิ่งแรกนะครับกำหนดอนาคตที่ชัดเจนของนิชิโนะว่าจะทำยังไงต่อไปและตัวนิชิโนะเองจะยังไงต่อนะครับแล้วก็ต้องมีแบบแผนไม่ใช่จะพูดว่าจะไปฟุตบอลโลกคาดหวังจะไป แต่รากฐานอะไรตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับเยาวชนยังไม่ได้ไปบอลโลกเลยแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะครับและผมก็ยังมองไม่เห็นว่านิชิโนะกับทีมชาติไทย จะเดินหน้าและจับมือกันเดินไปต่อยังไงนะครับอันนี้เรื่องนี้สำคัญซึ่งต้องพูดคุยกันแบบเต็มๆแล้วนะครับเวลามันเสียไปเยอะแล้วแล้วยิ่งถอยหลังลงไปอีกเนี่ยทีมชาติไทยแฟนบอลไทยเชียร์แล้วก็ยิ่งเหนื่อยนะพูดตามตรงเพราะฉะนั้นก็ร่วมมือช่วยกันหาทางออกให้ได้เร็วที่สุดนะครับคิดไวทำไวอย่าปล่อยเวลาเสียเปล่านะครับไม่งั้นแฟนบอลชาวไทยเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเซ็งและเริ่มจะหมดศรัทธาอันนี้พูดตามตรงนะครับอ่ะก็หวังว่าจะมีการแก้ไขปัญหากันได้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมต้องภานุวัฒน์ด้วยมุ่งสู่ 50,000 ซับไปด้วยกันและที่สำคัญนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้คลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ